ก็มีนโยบายการจัดการมหกรรมการแข่งขันกีฬา เขาเรียกว่า Air Sea Land หรือเป็นการแข่งขัน มหกรรมกีฬา2มหาสมุทรก็คือ มหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งประกอบด้วย7จังหวัดด้วยกันก็คือ กระบี่พังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีสงขลาสตูลและพัทลุง ซึ่งใช้งบประมาณทั้งหมดเราจะจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็คือจาก กองทุนกีฬานี้125 ล้าน จาก สำนักงบโดยผ่านการกีฬาแห่งประเทศไทยมา52 ล้านแล้วก็ผ่านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมา40 ล้านรวมทั้งสิ้นก็คือ217 ล้านบาทซึ่งเราจะจัดกิจกรรมทั้งหมด12ชนิดกีฬาคือทางบกทางอากาศและทางน้ำ ซึ่งผมมั่นใจนะครับว่า จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนไม่น้อยกว่า10 เท่าที่ทางรัฐเราได้ลงทุนเราลงทุนไป217 ล้าน ก็อย่างน้อยที่สุด10 เท่าก็คือ 2,000 กว่าล้านแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีมากกว่านั้นโดยเฉพาะขณะนี้เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาแล้วซึ่งเราก็น่าจะมีการจัดการแข่งขันโดยการท่องเที่ยวประเทศไทยก็ มีจัดไปกิจกรรมไปบ้างและบางส่วน ส่วนของทางกีฬากับทางกองทุนเราก็จะเริ่มในเดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ปลดล็อก Thailand Pass วันนี้ก็คือวันที่1 กรกฎาคมซึ่งเราจะเห็นว่าในเดือน มิถุนายนเราจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาตั้งแต่ 20,000 ถึง 25,000 คน โดยประมาณก็คือเฉลี่ยแล้วเราจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในเดือนมิถุนายนนี้ประมาณสัก 700,000 คนโดยประมาณ แต่พอวันนี้เข้ามาเป็นวันที่1 กรกฎาคมหลังจากปลดล็อก Thailand Pass วันนี้กระโดดวันเดียวจาก 20,000 ถึง 25,000 วันนี้กระโดดขึ้นไปถึงเกือบ 35,000 คนซึ่งเป็นการกระโดดขึ้น ไปอีก 10,000 คนถ้าเปรียบเทียบ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ล่ะครับ ก็ประมาณเพิ่มขึ้นอีก30 กว่าเปอร์เซ็นต์ของนักท่องเที่ยวเดิมซึ่งผมและทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและการกีฬาเราประมาณการว่า ในเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาเราน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณเดือนละ 900,000 คนก็น่าจะ2,700,000 คน แต่ถ้าหากว่าเป็นลักษณะนี้เราก็มั่นใจว่าน่าจะเข้ามาเดือนหนึ่งไม่น้อยกว่า1 ล้านคน ซึ่ง1 ล้านคนเราถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ในปลายปีเรา ผมคิดว่า มั่นใจนะว่าน่าจะมีวันหนึ่งนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่น้อยกว่า 50,000 คนก็คือเดือนละประมาณ1,500,000 คนถ้ารวมไปเสร็จก็น่าจะใกล้เคียง ตามตัวเลขที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ ตั้งเป้าไว้ก็คือ 10 ล้านคนสำหรับนักท่องเที่ยว และมีรายได้จากการท่องเที่ยวคือ 1.5 ล้านล้านบาท ซึ่งการจัดมหกรรมกีฬาสองมหาสมุทรก็จะเป็นการต่อยอดกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ ซึ่งตั้งไว้ 160 ล้านคนครั้ง ประมาณ 6.7 แสนล้านบาทเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นในช่วงของฤดูฝน ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าฤดูฝน โดยเฉพาะอันดามันก็เป็น เข้ามรสุมค่อนข้างที่จะรุนแรงและขณะนี้ เราก็จะเอากีฬาเหล่านี้เนี่ยมาเป็นตัวกระตุ้นและเป็นตัวดึงให้ มีเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ดีขึ้น แล้วก็พยายามทำให้ได้เป้า 6.7 แสนล้าน ถ้าทำให้ได้ถึง 7 แสนล้านได้ก็ยิ่งเป็นการดีสำหรับการท่องเที่ยวในประเทศ ส่วนการท่องเที่ยวดึงจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เราก็ต้องพยายามทำอย่างไรก็ได้ ให้มีรายได้ถึงประมาณ 8 แสนล้าน นั่นก็คือเป้า 1.5 ล้านล้าน โดยเฉพาะเราก็จะเอาเรื่องของการท่องเที่ยวการกีฬา โดยเฉพาะวันนี้เราถือว่าเป็นเรื่องของ Sport Tourism ซึ่งโดยเฉพาะใน หลังจากนี้ไปพอเข้าสู่ ฤดู high season ของเราก็คือช่วงตุลาพฤศจิกายนธันวา เราก็จะมีมหกรรมการแข่งขันกีฬา ซึ่งจะเป็นการแข่งขันกีฬา ซึ่งดึงเอานานาชาติเข้ามาอย่างน้อยที่สุดอีก 3 มหกรรมในการแข่งขัน คืออันที่ 1 ก็คือ MotoGP ซึ่งเราจะจัดขึ้นในปลายเดือนกันยาจนถึงต้นเดือนตุลาคมที่บุรีรัมย์